ไม่เห็นหลายวันแล้วสิ
ยุ้ยมายืนอยู่ตรงนี้ก็บัง
ยุ้ยอะ
เขินนะรองเท้าคู่เนี่ย
ไหวไหมเนี่ย พี่ลุกขึ้นมานั่งได้เลย
ติดนม
ข้างล่าง
ติดนม
ไม่ได้
จุดยืนนะ
ไม่ตก ถ้าตกคือพี่ตก
ดีบัง หลังพอดีใช่ปะ คุณโอเคแล้วก็โอเค
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรอะ เหมือนเด็กแล้ว ดูขาดูขา
โอเค
อ่อยไปเนี่ย อ่อยไปเนี่ย
ดุกดิกดุกดิกอาจจะสงสารแฟนคลับไม่ได้เข้า
ได้ได้ ได้ ตัวเดี๋ยวมาคุณดูไหล เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวไหลเขียว ไหลเขียวไม่ได้
อุ้ยขี้มูกไม่หล่นหัวพี่นะไม่ เขาเตรียมมาเป็น
อะไร
พี่นกแม่แบบได้ให้มันไปไหน
ถ้าชีวิตคุณขาดสีสัน รถจักรยานยนต์ Honda Presents 25 Hours Color in Life by Believe Records and Radio OK คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกจาก 25 Hours ที่จะเติมเต็มทุกสีสันและความมันแบบสุดขั้วให้กับชีวิตคุณ ในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนี้ ที่ Indoor Stadium หัวหมาก ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ร่วมสนับสนุนโดย
เอา มาแอบถ่ายรูปกันข้างในไม่ได้ไม่อยากจะออก
Channel V Thailand The Volume มาสนุกมามันกันต่อกับมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive ที่ครั้งนี้เอาใจสาวๆ โดยเฉพาะให้ได้กรี๊ดกันสยามแตกพบกับเบลสุพล ผู้ชายสุดโรแมนติก เอสจิรากร ชายหนุ่มที่มีเพลงรักติดหู เวลเมทเฮสวงดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว AB Normal พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ร้องเพลงเก่งมาก รวมตัวกันมากรี๊ดวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ที่ลาน Siam Discovery ตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไป อยากใกล้ชิดพวกเขาแบบสุดๆ ก็ทำตามกติกานี้เลย SMS พิมพ์ VL19 เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุล แล้วส่งมาที่ 4221441 ทุกๆ SMS มีสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet กับศิลปินที่คุณชอบ ส่ง SMS ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 พฤษภาคมนี้ Channel V Thailand The Volume มินิคอนเสิร์ตสุด Exclusive ที่คุณจะได้สัมผัสแบบแนบชิด Channel V Thailand โตมาด้วยกัน Fresh and Fun สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda ชีวิตสนุกต้องมีเขาหรืออะไรใหม่ๆ ว้าว
เอาละครับลุยกันต่อนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่ 2 ใน Channel V Thailand I Am Siam นะครับ และตอนนี้นะฮะศิลปินรับเชิญของเรานะครับหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆทั่วทั้งประเทศ เจ้าของเพลงซิงเกิลล่าสุดที่เราได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องจริงแห่งใจนะครับนั่นคือรุจ ศุภรุจครับผม สวัสดีครับรุจครับ สวัสดีครับพี่ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ ว่ากว่าจะได้คิวของหนุ่มคนนี้มานั่งพูดคุยนะฮะในรายการของเรานะฮะนี่คนติดต่อคิวก็อยู่แถวนี้นานไหมครับนานไหมครับ
จริงเหรอฮะ